สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม พบกันวันที่ 19 นะฮะตอน 16 นาฬิกาแล้ว พระตีกองแรงแล้วนะฮะ วันนี้เรามาตามเลขชายธงนะเลขชุดบน เลขชายธงก็ทำให้ดูบ่อยแล้วนะเข้า เลขชุดนี้ก็ไม่ได้บวกไม่ได้ลบไม่ได้คูณไม่ได้หารนะ จับจุดได้ก็เจอเลขจับจุดก็บนล่างได้นะฮะ จับใส่กันเลยนะ งวดข้างหน้าจะมา เช่นเคยหรือไม่นะ เรามาตามดูนะเลขชายธงกัน มาดูฟ้าฝนนะ เอ๊ะก้อนขี้เมฆนะ เต็มท้องฟ้าเลยนะครับผม โน่นทางด้านสปก.ลาวยิ่งเยอะนะ ตกอีกแน่นะคืนนี้กำลังมา คึมคำคึมคำอยู่นี่แหละนะฮะ เรามาตามฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมตามระเบียบ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะ เรามาดูเลขชายธงกันนะ 4070414 6 นะมี867 กับ 28 หรือไม่นะ เราจะมาทวนให้สักหนึ่งงวดนะ เห็นไหมตัวเล็กไปก็จะขยายให้นะ ทำเป็นอย่างนี้นะ407 041 นะ เขียนเลข6ตัวแล้วก็ สุดท้าย1แล้วก็มานับ2ตรงนี้เลยนะ2 3 4 5 6ต่อไป7เอา7ตรงนี้นะ มันถึงจะเป็นชายธง7 8 9 0ต่อไปเอามาตรง8นะมันจะแหลมลงเรื่อยๆ0แล้วก็1 2 3 4 5 6นั่นเลขชายธงเป็นอย่างนี้นะ ส่วนที่เราจะเอาตรงนี้นะ เอาตรงนี้ ถ้าวงนอกนะ2มุมนี้ จะ เป็นล่างนะ วิ่งล่างที่2จับใส่ทางนี้ได้นะฮะ ถ้ามาฝั่งนี้นะตรงกับ1นี่6กับ0นะ6กับ0นี่6 6 6 5 6นี่ตัวนี้นะ2ตัวท้ายนี้นะ จะเป็นวิ่งบนนะ วิ่งบน4 5 6นะ เอาตรงนี้นะ5กับ6นะ วิ่งบนนะ5กับ6ถ้าเราจับ2ก็ บรรทัดนี้จับล่างก็2 7 2 8 2 9 2 0ถ้าจับบนหลัก6นะมาทางนี้นะ6ก็มาทางนี้6 7 6 8 6 9 6 0หรือใครจะมีวิธีจับ ก็ลองดูนะ ทางงวดที่มันจะออกวันที่1 กันยาทำยังไงนะ เราก็มาตามชมกันนะ0 9 5 8 6 7 7เอามาเขียน8ต่อตรงนี้นะ8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1แล้วก็2ก็จะเป็นเลขชายธงนะ จับเอาตรงนี้นะ8ตรงนี้จะเป็นล่างนะนี่ล่างล่าง วิ่งล่าง8จับกว้างๆลองดูนะจับใส่กันเลยนี่8 9 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6เดี๋ยวจะวงกลมให้เม็ดเดียวนะชุดล่าง8 9 8 0 84 85จะมาประมาณนี้นะ9มันแทนกับ4นี่5มันแทนกับ0นะ เอาซะ4ชุด012นะ012จะเป็นบนนะ บนติดที่012เราลองจับกว้างๆไว้นะ03 04 05 06 13 14 15 16 23 24 25 26เอากว้างๆไว้ก่อนนะ บนจะมาชุดไหนนะ012นี่บนนะมาบนได้นะ0 1กับ2 03 04 05 06 13 14 15 16 23 24 25 26จับจากตรงนี้นะ012ตรงนี้นะ ใส่3 4 5 6เลยนะ สรุป เอาน้อยชุดก็ ล่าง89 80 81นะ84 85ตัวรอง บนนะ05 15 25ประมาณแค่นี้นะ เลขจากสูตรเลขชายธงนะครับผม จะมาตามนี้หรือไม่นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างสูงนะ มาชมเสียงฟ้าร้องคืนนะจะตกแน่ๆตกแน่ๆตกแน่ๆนะวันนี้แหละว่าอย่างนั้น ตกทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้ Location นะ สนามหญ้าวัวนะ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งมีร่มไม้ ฝั่งหนึ่งก็เป็นที่นา แต่ตอนนี้ก็ปลูกหญ้าให้วัวนะ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากเท่านี้แหละ โชคดีมีสุขทุกท่านนะ ไม่ติดบนก็ติดล่างงวดนี้ไปแล้วไปแล้วอำลาพาจากครับผม